สวัสดีครับคุณผู้ชม คงทราบกันแล้วนะครับว่าได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติจราจรทางบก เกี่ยวกับมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการนั่งโดยสารรถยนต์ครับ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศ 120 วัน คือตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนนี้ จริง ๆ แล้วในกฎหมายก็มีหลายเรื่องครับ เน้นเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารในที่นั่งแถวตอน คือเบาะแถว 2 แถว 3 แถว 4 อย่างในรถ SUV หรือรถตู้ก็ต้องคาดด้วยเช่นกัน ยกเว้นที่นั่งตามแนวยาว เช่น รถโดยสาร 2 แถว อย่างนี้ไม่ต้องคาด นอกจากนั้นเด็กอายุไม่เกิน 6 ปี ก็ต้องมีที่นั่งนิรภัย หรือคนที่สูงไม่เกิน 135 เซนติเมตรจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แปลว่าต้องมีที่รองนั่งเสริมให้สูงขึ้น ให้อยู่ในระดับที่สามารถคาดได้ สายต้องไม่พาดที่หน้าหรือคอ จนอาจยิ่งเพิ่มอันตราย ในส่วนของ Baby Seat นั้นเป็นมาตรการที่ใช้กันทั่วโลก ตอนหน้ามาแนะนำกัน สวัสดีครับ